Cleansing เราหมด มันเป็นเคสจำเป็นแล้วแหละที่เราจะใช้ Olive Oil ที่เป็น Cold Press สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจใช้ เพราะว่าเรารู้คุณสมบัติของมัน Olive Oil เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันจะมีพวกกลุ่มโอเมก้าพวก 369 อะไรพวกเนี้ยกลุ่มโอเมก้าเหล่านี้หลักๆ มันจะทำหน้าที่ในการไปช่วยในการลดอาการอักเสบได้ สิ่งหนึ่งที่ผิวจะเป็นเนี่ยก็คือการอักเสบแดงร้อน ทุกๆเย็นเราจะล้างหน้าจะพบว่าจะมีพวกแบบเม็ดเล็กๆ เวลาจะล้างหน้าขัดๆไป มันจะมีเม็ดเล็กๆเนี่ยหลุดออกมา อีตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความแห้งกรังที่เกิดจากน้ำมันที่ผลิตจากต่อมไขมันของเรา แล้วเวลาเจอแสงแดดมลภาวะอะไรพวกเนี้ยมันก็จะทำให้แข็งแล้วก็ติดอยู่ปากหลุมของรูขุมขนของเจ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รูขุมขนของเจเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ หลังจากใช้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่พบก็คือหน้าเจไม่ค่อยแสบแดงร้อน แล้วก็ปกติเจจะเดินออกนอกถนนเนี่ยจะเกิดอาการแพ้บนใบหน้าเนี่ยง่ายมากนะอันนี้ก็คือไม่เจอเลย แล้วพอมันลดอาการอักเสบสูงใช่ป่ะ เวลาเราไปแบบเวลาคลีนหน้าแบบเนี้ย สิ่งที่เจอก็คือหน้าเจไม่ค่อยแดงเวลาเจคลีนหน้า เนื่องจากว่ามันน่าจะไปช่วยในการไปยับยั้งการอักเสบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง olive oil เนี่ยมันมีความ density หรือว่าความหนักของ oil อ่ะมันทำให้เวลาเราคลีนหน้าเนี่ย มันทำให้ไม่มีการเสียดสีโดยตรงอ่ะ เหมือนมี oil แผ่นหนาๆ มันเคลือบไว้อยู่ แต่ว่ายังสามารถรักษาการทำความสะอาดได้ดีมากๆเนาะ แต่อย่าลืมใครที่เป็นสิวอักเสบก็ไม่ค่อยแนะนำใช้เป็นครั้งเป็นคราวได้ แล้วก็ไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาทำมาเพื่อใบหน้านั่นแหละ ดีที่สุดแล้ว แต่ตอนนี้เป็นเคสบังคับเนาะใครอยากใช้ก็ลองไปใช้ดู แต่ว่าคนผิวหน้าแห้งอยากจะให้ลอง บางคนเนี่ยทางพวกแบบอังกฤษอเมริกาเนี่ยเขาเอามาพอกหน้าเลยนะ บาย